ท่ามกลางความผันผวนนะครับของการลงทุนในตลาดหุ้นทั่วทั้งเอเชียในเช้าวันนี้ที่นำการปรับตัวลดลงโดยจีนนะครับเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตอนนี้ลงไปแล้ว เจ็ดเปอร์เซ็นต์ กว่าๆด้วยกันฮั่งเส็งฮ่องกงติดลบตามไป สองเปอร์เซ็นต์ ครับส่วนตลาดอื่นๆนั้นก็ลงไปประมาณสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆตลาดหุ้นไทยเช้าวันนี้น่าจะมีความผันผวนแน่นอนละครับแต่ว่าเราจะมีหุ้นอีกหนึ่งตัวครับที่มีการจ่ายปันผลในระดับที่สูงทีเดียวนะครับเข้ามาเทรดในวันนี้นะครับเป็นหุ้นเพิ่มทุนครับของ ดับเบิลยู เอช เอ อาร์ ที นะครับความน่าสนใจของกองนี้จะเป็นอย่างไรจะมีโอกาสอะไรสำหรับการลงทุนบ้างนะครับมาพูดคุยกันครับกับคุณอรรถวิทย์เฉลิมทรัพยากรครับกรรมการและประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการเงินของบริษัท ดับเบิลยู เอช เอ Corporation จำกัดมหาชนครับสวัสดีครับคุณอรรถวิทย์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
บรรยากาศการลงทุนวันนี้อาจจะไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่แต่ว่าเรามีตัวเพิ่มทุนของ ดับเบิลยู เอช เอ อาร์ ที เข้ามาเทรดในวันนี้ด้วยโอกาสของกองนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ
จริงๆก็ต้องเรียนว่ากองโดยโดยโดยธรรมชาติของกองกอง trust เพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์เนี่ยก็จะเป็นอะไรที่
ครับ
เอ่อเป็นการลงทุนในลักษณะที่เป็น long term อยู่แล้ว
ครับ
นะครับ ดังนั้นคนที่สนใจในการลงทุนใน product เนี้ยก็มักที่จะลงทุนในทรัพย์สินที่ทำให้เกิดการ dividend ในระยะยาว นะครับ ซึ่งของของเราเองเนี่ยในแง่ของผมผมขอคงขอพูดในฐานะของเป็นที่เป็นกลุ่มด้วยนะครับก็คือในแง่ของการที่เรา
ครับ
มีทรัพย์สินที่มีคุณภาพสูง แล้วก็มีสัญญาเช่าระยะยาวเนี่ยรวมทั้งโปรไฟล์ของผู้เช่าเนี่ยที่คุณภาพค่อนข้างดีเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวหนึ่งที่ตอบโจทย์ให้กับนักลงทุน โดยเฉพาะในช่วงที่สภาวะตลาดผันผวนในวันในในในช่วงเวลานี้ มันเหมือนเป็นเป็นหลุมหลบภัย ไกลๆก็ได้นะครับสำหรับเหมาะสำหรับทั้งในแง่ของของคนที่อยากจะเหมือนกับหลบมาลงทุนในหุ้นที่มีปันผลสูง ซึ่งก็คือในรูปของกอง trust นะครับหรือแม้กระทั่งผู้ฝากเงินในภาวะดอกเบี้ยที่ต่ำนะซึ่งผมว่ากอง กอง trust ดับเบิลยู เอช เอ อาร์ ที เนี่ยก็สามารถที่จะตอบโจทย์ นะครับในแง่ของ จุดประสงค์ดังกล่าวได้ เพราะว่าการจ่ายปันผลของกอง trust ของเราเนี่ยที่เราจัดตั้งกองไปตั้งแต่จริงๆเราจัดตั้งกองเมื่อเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับก็ถือว่าเป็นกอง Industrial กับ Logistics REIT ในประเทศไทยกองแรก
ครับ
นะครับแล้วก็ที่เพิ่งผ่านไปก็คือเพิ่งการเพิ่มทุนครั้งที่หนึ่งนะครับซึ่งพอเพิ่มทุนปุ๊บเนี่ยขนาดกองเนี่ยผมก็เรียนได้ว่าขนาดกองเนี่ยก็จะเป็นขนาดกองประเภทโลจิสติกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับซึ่งขนาดกองที่ใหญ่ก็น่าจะ
ครับ
ส่งผลดีต่อเรื่องของการเทรดเรื่องของราคาในตลาดรองด้วยนะครับ
ครับผมถ้าพูดถึงเงินปันผลแล้วครับณราคา ไอ พี โอ ของการเพิ่มทุนที่ สิบ บาทนี้ Dividend Yield เรามองกันอยู่แถวไหนครับ
เอ่อถ้าดูจากประมาณการที่เปิดเผยใน filing นะครับ
ครับ
ตัว dividend per unit เนี่ยเอ่ออยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเก้า สตางค์ นะครับ ซึ่งก็ถ้าเทียบกับราคาที่เพิ่มทุนที่นักลงทุนซื้อที่ สิบ บาทเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าก็ ตัวอัตราผลตอบแทนก็ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ อยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับก็แล้วอีกอย่างที่ความสำคัญหนึ่งของตัว
ครับ
product ที่เป็น REIT เองเนี่ยก็คือมันชนะเงินเฟ้อด้วย
อืม
นะครับ มันอาจจะต่างกับหุ้นกู้นิดนึง เพราะหุ้นกู้ปกติเนี่ยมันก็ return มันก็จะค่อนข้างคงที่
ครับ
ใช่ไหมครับ แต่ว่าอันเนี้ยเนื่องจากว่า ผลตอบแทนมันได้ในรูปของค่าเช่า
ครับ
นะพอค่าเช่าปุ๊บเนี่ยแน่นอนเวลาที่มันมีการปรับค่าเช่าขึ้นทุกปีหรือทุกสามปีเนี่ยตรงนี้มันก็จะเป็นการ
อืม
reflect หรือสะท้อนให้เห็นถึงตัวเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ซึ่งแปลว่าแปลว่า return ที่อยู่ที่ถ้าวันนี้นะครับ ถ้าอยู่ที่ราคาเอ่อเพิ่มทุนที่ สิบ บาทเนี่ยนะครับ ก็ ผลตอบแทนที่บอกว่าประมาณ เจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะโตขึ้นไปตามเงินเฟ้อนั่นเองนะครับ
ครับผมนอกเหนือจากนั้นในอนาคตก็มีโอกาสอีกเหมือนกันที่เราจะเพิ่มขนาดกองทุนให้ใหญ่ขึ้น ซึ่งนั่นจะนำไปสู่เรื่องของสภาพคล่องที่มากขึ้นในตลาดรองด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ไซส์ของการเพิ่มทุนในอนาคตนี่เรามองกอง REIT กองนี้นี่จะโตทะลุระดับหมื่นล้านไปเยอะไหมครับ
ก็เราก็มองจริงๆต้องเรียนว่ากอง Trust ดับเบิลยู เอช เอ อาร์ ที เนี่ยก็น่าจะเติบโตควบคู่ไปกับการเติบโตของธุรกิจ ดับเบิลยู เอช เอ นะครับ
ครับ
เรามี track record ในการทำมาตั้งแต่ตอนสมัยที่เป็น property fund นะครับ ก็คือในรูปของ ดับเบิลยู เอช เอ พี เอฟ นะครับ ซึ่งอันนั้นก็มีการเพิ่มทุนอยู่เรื่อยๆทุกปีนะส่วนกอง อาร์ ที เองเนี่ยเราเพิ่งสำเร็จการเพิ่มทุนไปเมื่อเมื่อปลายปีที่ผ่านมา
ครับ
นะครับ ก็ปีหน้าเองเนี่ยเราก็เรียกว่ามีทรัพย์สินที่พร้อมที่จะเสนอขายเข้าไปในกองทุน ก็โดยโดยเฉลี่ยผมว่าไซส์ในการเพิ่มทุนในแต่ละครั้งเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณเนี่ยครับประมาณ สี่พัน ถึง ห้าพัน ล้าน
อืม
นะครับ ก็นั้นถ้าถ้าดูจากการเพิ่มทุนเนี่ยมันมันก็แน่นอนปีหน้าเนี่ยไซส์ของตัวกองทุนเองน่าจะแตะหมื่นล้าน
ครับ
นะครับ วันนี้ขนาดของขนาดของกองทุนนะครับ โดยที่เราอาจจะไม่ได้รวมหนี้สินเนี่ยที่กองสามารถที่จะกู้ได้เองเนี่ยมันอยู่ประมาณเอ่อประมาณสัก หกพันหกร้อย ล้านบาท
อืม
นะครับแน่นอนปีหน้าเนี่ยหมายถึงปีนี้ปลายปีเนี่ยที่มันมีการเพิ่มทุนก็น่าจะแตะหมื่นล้าน
ครับ ครับ
นะครับ ส่วนขนาดทรัพย์สินขนาดทรัพย์สินของของกอง Trust กองเนี่ยตอนนี้ก็ เก้าพัน กว่าล้านละ
ครับ
นะครับ เก้าพัน กว่าล้านแล้วก็อย่างที่ผมเรียนก็คือเป็นกอง Trust ประเภท Logistics และ Industrial ที่ณเวลานี้นะครับใหญ่ที่สุดในประเทศนะครับ
ครับผม ได้ครับ วันนี้ขอบพระคุณมากเลยครับ คุณอรรถวิทย์ครับ
ครับ ยินดีครับ
ครับผมก็จับตาดูนะครับสำหรับการเปิดตลาดของ
ครับ
ดับเบิลยู เอช เอ อาร์ ที ในวันนี้ ซึ่งหุ้นเพิ่มทุนของเขาที่มีการเพิ่มทุนไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับ ที่ราคา ไอ พี โอ สิบ บาท ก็จะเข้ามาเทรดในตลาดด้วยนะครับสำหรับราคา ไอ พี โอ ที่ สิบ บาทเนี่ย Dividend Yield ประเมินกันที่ เจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า ราคามีความผันผวนเกิดขึ้นนะครับ แน่นอนว่า Dividend Yield นั้นอาจจะมีการขยับด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสในการลงทุนของคุณผู้ชมแล้วกันนะครับสำหรับคนที่มองหาการลงทุนที่ได้ผลตอบแทนที่ดีในระยะยาวนะครับ อย่างที่คุณอรรถวิทย์บอกครับ ไม่ต้องเป็นห่วงด้วย เพราะว่ามีการปรับเรื่องของค่าเงินเฟ้อเข้าไปจากค่าเช่าของคลังสินค้าอยู่แล้วนะครับ ส่วนช่วงนี้เราพักกันสักครู่เดียวครับ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกลยุทธ์ในช่วงเปิดตลาดกันครับ